สวัสดีครับผม BIG NAPAT นะฮะ เดี๋ยวมา react แปลรักฉันนะฮะสารคดีตอนแรกนะฮะอ่ะไปชมกันเลย ต้องบอกว่าผมไม่เคยดูสารคดีของซีซั่นที่แล้วเลยนะ
สวัสดี
<laughs> เดี๋ยวจะเริ่มดูแล้ว
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พีพีนะครับ
บิวกินครับผมแล้ววันนี้เราก็
สวัสดีพีพีบิวกิน
มาอยู่ใน documentary ของการ lead เข้าสู่ part 2ของแปลรักฉันด้วยใจเธอครับผม
มันต้องมี documentary บิวด้วยนะดูสิ โอ้ฉายซีรีส์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคู่นี้
อะไร
ก็จะมีความย้อนอดีตนะเนาะ
แปลว่า พอจบซีรีส์ไปแล้วเลยแล้วก็เหมือนกับว่าได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยในเรื่องของการงานของตัวเราด้วยเราก็ได้รับโอกาสในการที่ได้ไปทำหลายๆอย่างหรือว่าได้มีความก้าวหน้าในอาชีพนะ
มีทั้งแบบคอนเสิร์ตแฟนโทเปียที่ตัวพีเองพียังไม่ได้ขึ้นเคยขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่
แฟนโทเปียนี่คือแบบ
เลยกินก็ยังไม่เคยไป
สุดยอดเลยนะจ๊ะทุกคนไปตามดูคลิปในช่องเราได้
ไม่เคยขึ้น Impact
วู้ moment นี่คือแบบสุดยอดมากเชื่อว่าคือแบบน้ำตาไหลอ่ะคือแบบตอนที่เขาร้องแปลไม่ออกในแฟนโทเปียนี่คือแบบ เฮีย สุดๆอ่ะบอกเลยเนี่ยมีผมอยู่ในนั้นสักตรงหนึ่งอ่ะ <laughs> นะฮะก็ดีใจกับน้องๆทั้งสองคน
หลังจากมี part 1มีเพลงประกอบมี part 2แล้วเนี่ย จะมีอะไรต่อไปจากนี้ไหมครับพี่บอส
ตอนแรกเราก็คุยว่าเฮ้ยแบบคนจะมางานแถลงข่าวหรือเปล่าแต่เหมือนพอวันนั้นพอเราไปถึงแล้วคนเยอะมากนะแล้วเราแบบรู้สึกผมดีใจมากอะผมดีใจมากที่เหมือนกับว่าแบบทุกๆคนมาแบบเหมือนมาให้กำลังใจแล้วก็ จริงๆก็คือชื่นชอบแปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นแหละแล้วก็ชื่นชอบตัวเราสองคนแล้วก็เหมือนกับว่าผลงานที่พวกเราทำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมว่ามันมีแฟนคลับที่น่ารักเพิ่มมามากขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ
ก็น่าดีใจกับน้องๆด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันไปทั่วโลกเลยมันไม่ได้ไปแค่แบบแค่ในประเทศเราเท่านั้นน่ะรู้สึกว่ามีต่างชาติเยอะแยะที่เขาชอบงานของเราซึ่งนั่นก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีกับ คอนเทนต์ของไทยด้วย
อย่างวันนั้นเราก็มีไปถ่ายรูปกันที่โปรเจกต์ที่พารากอนเนาะ
วันนี้เรามาทำอะไรแม่
วันนี้เราก็จะมาดูโปรเจกต์ที่Chinese Fan BKPP เขาแบบทำให้
ก็คือไม่ค่อยเห่อเลย วันนี้มีกิมมิคพิเศษ คือว่าตอนแรกอ่ะ พีจะไม่มา
พี่ถ่ายเสร็จตั้งแต่เมื่อเช้าแล
เพราะว่าพีถ่ายเสร็จ
ตั้
้ว
ตั้งแต่
งแต่เชา
9 โมง้
9 โมง
พี่แอบมาเซอร์ไพรส์
อยากมาเซอร์ไพรส์ด้วยว่ามานะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเลยไหมว่ามี guest พิเศษรอแป๊บนึง
วันนั้นนะครับเป็นคิวที่ถ่ายซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เนาะ ผมก็เลยเหมือนกับว่าชวนกับทั้งพี่บอสพี่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็เลยชวนกันว่าเราไปถ่ายรูปกับป้ายโปรเจกต์ที่พารากอนกันไหม
เดี๋ยวนี้คือโปรเจกต์มันเยอะเนาะในเชิงแบบ
เป็นยังไง
ขึ้นป้ายนู้นป้ายนี้อะไรเงี้ยก็น่าดีใจกับน้องๆมากๆรู้สึกว่ามันแบบมี
พูดไปหมดแล้วเคยพูดไปหมดแล้วจริงเหรอก็ตื่นเต้นแต่ไม่ค่อยเห่อเลย แต่ว่านัดกันมาเต็ม
ตื่นเต้น
คนจีนทำให้ด้วย
ก็รู้สึกว่า
มีแบบแจกนิตยสารกันเลยอ่ะนะฮะผมยังไปเอาเลยที่ Lido Connect อ่ะ
ผลงาน ทุกคนนะอยากจะแบบมาเก็บภาพดีๆ
เยี่ยมเลย
นะ
ตอนนี้รอแป๊บนึงรอ guest พิเศษก่อน
ใช่อ่ะไอพี่อ่ะ
ไม่รู้ มาแล้วเปิดประตูแล้ว เรา
แหมเขาก็ต้องมาคู่กันสิมันจะ guest พิเศษอะไรล่ะ
พีพีก็จะมาจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกันบน BTS แล้วเราก็จะยืนรอกันเพราะว่า
อืม
มันจะมี routine ของมันว่ากี่นาทีจะมาทีกี่นาทีจะมาทีมันจะมี
อืมอืมอืม
schedule ของมันอะไรเงี้ย
อ๋อ น่าจะหลายตังค์อยู่นะใช่ไหม ใครรู้บ้างว่าป้ายข้างหลังนี่เขาต้องทำเท่าไหร่เนี่ย เช่าพื้นที่ทีไม่น่าถูกๆนะฮะ
จริงๆเกิดมาไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบเหมือนว่ามีอะไรแบบนี้นะมันสำหรับผมมันคือการ
อืม
fulfill อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าหนึ่งเลยเราไม่เคย
อืม
expect มันเพราะว่ามันอยู่เหนือกว่าสิ่งที่เรา expect ไปเยอะอะไรเงี้ยพอเราไม่ได้คาดหวังมันแล้วมันมาแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่า
เป็นแฟนดอมของแท้ทรู แฟนดอมที่แท้ทรูนะ
มันดีมากเลยนะหมายถึงแบบมันเป็นความสุขข้างในลึกๆมากเลยนะ
อืม พี่ยงก็ไป <laughs> พี่ยงไปถ่ายเองเลยนะฮะเออไม่น่าเชื่อว่าถือว่าเป็น ความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของนาดาวอะเนาะเออ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันว่า part สองจะเป็นยังไงเนาะ อ่า เป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งของ journey ในกรุงเทพ จาก part แรกเนาะที่แบบว่า มีความแบบ พูดถึงแบบเมืองเล็กๆสังคมเล็กๆในภูเก็ตเนาะ ภาคสองในสังคมที่ใหญ่ขึ้นที่อยู่ในมหาลัยจะเป็นไง
สวัสดีครับ
อืม
ชื่อมีนทศพรเหรียญทองนะครับ เป็นผู้กำกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ครับ คือมันเริ่มจากตอนแรกอะพี่ปิงกับบอสอะโทรมาชวนมาทำ part 2คือเขาก็เล่าคร่าวๆ part แรกก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเด็ก2คนที่ภูเก็ตรักกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ spoil มา ว่าตอนจบมันจะแบบ เข้ามหาลัยที่กรุงเทพกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมาะเพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัด คือเขามองว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัด มุมมองของเราต่อการที่แบบว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนที่กรุงเทพ ใช้ชีวิตที่กรุงเทพมันจะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกสนใจว่าตรงนี้เรามีก็เลย ตกลงรับทำเลยฮะ
วันนี้เป็นวันที่ใส่ชุดนักศึกษาวันแรกเป็นวันที่เคาะว่าจริงๆแล้วชุดนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยอนันตศาสตร์กับอะไรนะปรัชญานันท์เนี่ย จะเป็นชุดนักศึกษายังไงแล้วก็
ชื่อนี้จริงๆเหรอ
ดูใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้
อือหือ
โอ้ย
ตอนที่ขึ้นโปรเจกต์ว่าเราเลือกว่าเราจะเล่าอะไรยังไงใช่ไหมมันมีโจทย์มาบังคับอยู่ประมาณนึงนั่นแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็น part 2มันก็คือเป็นเหมือนภาค2อ่ะมันต่อจากภาคแรกเพราะฉะนั้นภาคแรกมันปูมายังไงมันจบยังไงเราก็ต้องรับไม้ต่อจากสิ่งนั้นมาหรืออะไรเงี้ย
วันนี้ก็เป็นวันเลิกงามยามดีนะครับผมเป็นวัน ไหว้เปิดกล้องซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะครับ
อืม
ก็มีนักแสดงทุกๆคนเลยแบบทั้งแก๊งเพื่อนเต๋แก๊งเพื่อนโอเอ๋วแล้วก็มีพี่มีนพี่บอสนะครับผมแล้วก็ทีมงาน
น่าจะมีตัวละครใหม่เยอะเนาะเออ
หลายๆคนมา ร่วมกันอยู่ใน
แล้วก็คุณยงจะเป็นคนถ่ายรูปเองเหรอเนี่ยพี่ยงโอ้
งานสิริมงคลวันนี้ด้วย
my god
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เปิดกล้อง
action
action
วู้ เออดีนะเขาทำคลิปอย่างนี้
ก็พอเหมือนกับว่าพอเราได้เปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็เปลี่ยนทีมงานที่มาทำงานอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นรสชาติคนละรสชาติกันเลยมันเป็น
อืมชอบ อืม
คนละ background กันคนละ setting กันคนละ mood and tone กันเลยวิธีการเล่าเรื่องรู้สึกว่ามันเป็นสองสีอะ part หนึ่งกับ
อืม
part สองนะเป็นคนละสีกันเลยอะไรเงี้ยครับผม
อู้คนละสีกันเลย
เรื่องย่อมันก็ต้องต่อจาก part แรกแหละก็คือเป็น2คนนี้มาเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวแบบ4ชั้นปีในมหาลัยกับเรื่องการตามหาความฝันของทั้งสองตัวละครนี้กับเรื่องความรักของเขาแหละพอเขามาอยู่กรุงเทพเขาได้เจอผู้คนใหม่ๆได้เจอ
อืมอืม
เรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกระทบกับความสัมพันธ์ของพวกเขายังไงอะไรประมาณนี้
อืม ก็ก่อนที่จะไปถ่ายทำนะครับเขาก็จะมีการแบบต้อง read through กันก่อนเนาะ ซึ่งเป็นข้อแบบ เป็นขั้นตอนที่ดีมากเลยเหมือนกันนะฮะ ที่ทุกคนต้องมาทำการบ้านอย่างละเอียด read through กันนะฮะ คือต้องท่องบทกันเป็นทีละฉากเลยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่คนทำงานต้องทำกัน
คือด้วยความเป็นที่เรากำกับครั้งแรกเพราะเรามาจากสายเขียนบทเนาะก็เลยเหมือนกับแบบว่าต้องการ acting coach แหละตอนนั้นก็เลยเหมือนกับบอก line producer ไปว่าต้องการ acting coach เนาะหรืออะไรเงี้ยก็เลยได้พี่วุ้นกับพี่เชลมาซึ่งพี่เชลอ่ะจะมาช่วยทำ part เรื่องเวิร์กช็อปส่วนพี่วุ้นจะไปออกกองด้วย
อ่ะโอเคชื่อครูเชลหรือพี่เชลนะคะวันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะฮะจ้ะ
พี่วุ้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปออกกองนะคะ เป็น acting coach ค่ะ
หลักๆในการเรียนครูคือเพื่อเราอยากจะได้เข้าใจไปด้วยกันว่าเฮ้ยตัวละครสิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไงแล้วเราเข้าใจมันไหมไม่เข้าใจจะได้มาช่วยการหาวิธีการทำให้เข้าใจก่อนที่จะไปถ่ายทำหรือมันต้องเกิดกระบวนการอะไรขึ้นถูกไหมคนที่จะเข้าใจตัวละครนี้ที่สุดตอนนี้ก็จะต้องเป็นพวกคุณมากกว่าทีมเขียนบทก็รู้แหละพอทำมาว่าเป็นยังไงแต่คุณต้องไปเล่นเขามันเกิดอะไรขึ้นจะได้มาแชร์กัน
นี่เขามีกล้องตั้งถ่ายหน้าทีละคนเลยเหรอ ยอมสุดยอด ดูดิเป็นโทรศัพท์แบบ ถ่ายทีละคนเลยอ่ะเย็ดแค่ โอ้ my god นี่คือเบื้องหลังที่แบบ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบ
ว้าวอ่ะ
ครบเซตแล้วเราก็จะได้เห็นว่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปให้ทีมงานเราดูแล้ว
ทีมเต๋เขามีเพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้
<laughs> ดีอ่ะ
บรรยากาศของทีมนี้เขาเป็นอย่างนี้
เออถ่าย reaction ทีละคนเลยเนาะ
แล้วพอย้ายมาทีมโอเอ๋วบ้างบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ว้าว
แล้วโอเอ๋วแปลว่าอะไรอะ
ว้าวเหอะเออ
มันก็จะเป็นครั้งแรกๆที่เราเริ่มได้เห็นว่าอ่ะโอเคตัวละครตัวนี้นักแสดงคนนี้เขาสามารถที่จะมี character แบบนี้ได้เราอาจจะแบบไปปรับบทให้มันผลัก character นี้เขามากขึ้นหรือไปเปลี่ยน character เลยเพื่อให้มันเข้ากับเขามากขึ้นแล้วแบบมันมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อืมอืม เฮ้ยเป็นสิ่งที่แบบเออว้าวเราอยู่ใช้ได้เลยฮะ
การเวิร์กช็อปของพี่คือการเตรียมเครื่องมือนักแสดงและก็ซ่อมเครื่องมือนักแสดงที่ยังไม่คงที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของบทมากนักแต่พี่ให้เครื่องมือนักแสดงมากกว่าแบ่งเลยว่านักแสดงหลักเนี่ยต้องเข้าคู่กับใครบ้างหลังจากนั้นกระบวนการของพี่ก็คือทำให้นักแสดงสบายใจที่จะแสดงออกสิ่งเหล่านั้นซึ่งกันและกันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆย่อยๆแยกสองฝั่งก่อนฝั่งของเต๋และโอเอ๋วสองฝั่งนี้
อืม อืมคือมันต้องมีสองแก๊งอะเนาะ
แก๊งนี้เขาเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งตอน
เออ
casting แล้วสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นได้รับโจทย์จากพี่มีนมาว่า อยากให้กลุ่มนี้เป็นแก๊งเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆไปได้ด้วยกันโดยที่ไม่มีกำแพงซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วมีการลองใจกันเหมือนกันในเวิร์กช็อป มีการ improvise พี่ลองให้ตัวละครแมงป่อง แกล้งหลอกว่าแมงป่องมีความลับบอกเพื่อนๆตรงนี้ก็คือ อยู่ดีแมงป่องก็กำลังจะตายแล้ว
กูไม่อยากเป็นอ่ะ กูก็ไม่รู้นะมันผลเป็นอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากเป็นอ่ะ
กูก็ไม่สนใจดิกูก็ไม่แคร์เลยเว้ยมึงเป็นไม่เป็นอ่ะ กูก็เนี่ยพวกกูก็พร้อม support มึงอยู่แล้ว เป็นอะไรก็นี่ไงก็พวกกู
มีอะไรก็พูดมาสิ
พวกกูก็อยู่นี่แล้วไงแล้วก็นี่ทำไงก็พาไปแล้วเนี่ยไง มึงไปตรวจก่อนตั้งแต่แรกมันจะได้รู้ว่าจริงไม่จริง
น้องต้านี่น่าสนใจนะ
วันนั้นเนี่ยก็ไปด้วยกันจบแล้วก็นั่งเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเครียด
ไม่คิดว่าจะเห็นมิตรภาพนี้ในการเวิร์กช็อปครั้งแรกแต่พอเห็นแล้วก็รู้สึกอ๋อโอเคอะเขาเชื่อกันจริงๆนักแสดงกลุ่มนี้เชื่อใจกันแล้วก็เชื่อในทุกเงื่อนไขที่เกิดขึ้นในการเวิร์กช็อปมันก็เลยพาดำเนินไปให้เห็นว่าเมื่อตัวละครเกิดสิ่งนี้แล้วตัวละครหมู่มวลเชื่อในเงื่อนไขนี้ไปด้วยกัน
คิดว่าน่าจะต้องมีบทอะไรแน่เลย
มันทำให้เกิดผลลัพธ์หรือมันทำให้เรื่องเดินหน้าไปอย่างไรได้แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้แน่นแฟ้นขึ้น
บอกเลย อย่าเชื่อมี something แน่ๆในเนี้ยจะต้องมีความสัมพันธ์แบบ complicated แน่ๆเชื่อผม
ก็เราก็จะมี สังคมเพื่อนที่ต่างกันบิวกิ้นก็จะแบบ มีเพื่อนสังคมในมอเขาพีก็จะมีเพื่อนสังคมมอพีที่สุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็รอติดตาม
ของฝั่งบิวกินจะเป็นเพื่อนมหาลัยที่เป็นแก๊งเด็กละคร
อืม
ก็จะมี
เอออยากจะรู้ว่าแก๊งนี้เขาเป็นยังไงอ่ะ
ก้อยมีนะแล้วก็มีโอบ โจทย์ของแก๊งนี้เช่นกันจะคล้ายๆกันให้สนิทใจกันให้เปิดใจกัน
เออ ตัวละครที่ไม่น่าไว้วางใจคือโอบ
แล้วพอด้วยความแก๊งนี้เป็นแก๊งที่โตกว่าหน่อยอาจจะต้องมีการทำเอ็กซ์ไซส์ที่มีการแข่งขันกันบ้าง
<laughs> ใช่ไหม อ่าฮะ
ทำอย่างไรก็ได้ เราจะยอม ออกไปกับคุณคนใดคนหนึ่งเท่านั้นออกไปจากห้องนี้
อืมฮึ
มึง เราของกูติดแล้ว ที่กูกับมึงสมัครไว้ที่จะไปเรียนต่ออเมริกา
ดีใจด้วยดีใจด้วยมึงดูดีใจเลยอะ
อันนี้ก็เล่นใหญ่จริง
ทำไมมึงไม่ได้ไปกับกูอะ
เออกูไม่อยากเลยแล้ว
เออ
ติดอะไรวะ
แต่ต้องพูดอย่างนี้ฮะเวลาเล่น acting อ่ะมันคือการที่เรา express ความต้องการไง
ที่กูเคยบอกไปว่ากูจะแบบไปสมัครเรียนที่แบบ
มึงไม่ไปเหรอ
ถ้าเราแสดงความต้องการของเราไปที่อีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งแบบรับรู้ได้แล้วรู้สึกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็จะจูนกันได้ ซึ่งอันนี้แต่ละคนก็ต้องแบบงัด ความต้องการของตัวเองมา convince อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ดึงมาให้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีการแข่งกันบัฟกันอะไรเงี้ย
มีอยู่ตอนหนึ่งว่าเรื่องราวของก้อยที่กำลังสร้างมาก้อยกำลังจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว
นั่นแหละเห็นป่ะ
บิลกินเลือก choice ให้ตัวเองเข้ามาเป็นคนที่จะทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายเพื่อให้ก้อยไม่ได้สิ่งที่ก้อยอยากได้ค่อยๆกำจัดคู่แข่งบิลกินจะเป็นสายค่อยๆกำจัดคู่แข่ง
สายค่อยๆกำจัดคู่แข่ง
คนที่เป็นผู้นำไม่เป็นก้อยกับ
เอาจริงอะจริงจังจังวะ
โอบสองคนที่ขึ้นมาแข่งกันว่าฉันจะต้องได้สิ่งนี้ฉันจะได้สิ่งนี้
ต้องรอให้กูตายเหรอไงถึงจะไปด้วยอ่ะ
มึงใจเย็น
บิลกินคอยตัดคู่แข่งนะคอยสังเกตอยู่ข้างนอกแล้วเราดูเข้ามาวิธีการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูน้องณนะฮะน้องณ
แต่รวมๆเป็นแก๊ง
ช่วงนี้นี่เห็นหน้าบ่อยนะน้องณ
ทริกกี้นะทุกคนแบบไม่ได้ แค่เล่นๆไปแต่โอ้เอาจริงเอาจังมากไม่มีใครยอมแพ้กันเลย
ดังใหญ่ละ
ก็รู้สึกว่าพอมารวมกัน4คนเราก็สนุกดีครับพอเจอกันแล้วก็รู้สึกว่า ไปกันได้นะแบบเหมือนหลุดมาจากบทจริงๆอะไรเงี้ย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือการเวิร์กช็อปคู่กันระหว่างเต๋กับโอเอ๋วพี่ก็จะเตรียมเครื่องมือนักแสดงที่ขาดตกบกพร่องไปจากซีซั่นแรกหลักๆที่เป็นก็คือเรื่องของสมาธิ take นี้เล่นได้บ้าง take นี้อาจจะยังเล่นไม่ดีสมาธิหลุดวอกแวกไปอะไรเงี้ยเราก็มาเสริมให้นักแสดงเหล่านี้มีสมาธิที่มั่นคงต่อเนื่องมากขึ้น ยืนหันหน้าเข้าหากัน กติกาก็คือ ให้อีกคนหนึ่งทำให้อีกคนหนึ่งขำให้ได้
อันนี้ไม่น่ายากป่ะ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้แต่ห้ามโดนตัว
ไม่น่ายากหรอก
เมื่อพี่บิวกินเดี่ยวสองคนแล้วทีนี้มาเริ่ม พัฒนาหาให้เครื่องมือว่าเมื่อ
ดูพีพีเขาสิเขาจะขำตลอดอยู่แล้วดูสิ
เราอยู่ด้วยกันสองคนให้เราโฟกัสกับคู่เล่นที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเรามากขึ้น
อือหือ
ถ้าพี่พร้อมเปิดตามีสมาธิเมื่อไหร่ลุยได้เลยแล้วกูค่อยจับเวลานะห้ามโดนตัวนะห้ามโดนตัวห้ามทำลายร่างกาย
เขาไม่ทำร้ายกันหรอกคู่เนี้ยใช่ไหม <laughs> นี่อย่าทำให้ขำเองเด้
โอ๊ยพ่ายแพ้อะไรเนี่ย
ดูสิคนดูยังขำเลยอ่ะดูดิ
นะ
เออ
เยอะแล้วรอบต่อไปบิวกิน อยากให้อีกคนลุยทำก็ได้แม่ให้แม่หัวเราะขึ้นมา
ใครขำก่อนคนนั้นแพ้เปล่า
ลุย
โอ้มันไม่ยอมหัวเราะ
หมดเวลา ทำไม่สำเร็จโดนตบไป5 ครั้งไป
อุ้ยโดนทำโทษด้วย
โดนจริงๆทำไม่ได้ก็ต้องโดนตบต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น
2 3 4 5
ทุกอย่างจะเริ่มเมื่อพีพีลืมตา โอ๊ย โอ๊ยไป
1 2 3 4
อีกครั้ง
5
ห้ามโดนตัวห้ามโดนตัว
ยัง พ่ายแพ้ พ่ายแพ้ พ่ายแพ้มาก 2 3 4 5โอกาสสุดท้ายของเธอเกมนี้เธอจะโดดตบทุกครั้งเลยไม่ได้อย่างน้อยครั้งนี้เธอต้องทำให้มันโดดตบให้ได้ ห้ามโดนตัวนะ
จบแล้ว
Part แรกเต๋โอเอ๋วอาจจะมีปัญหาแค่เรื่องราวของตัวเองอย่างเดียวหรือ ครอบครัวไม่มากนักการเรียนไม่มากนักคราวนี้พอปัญหามันเยอะขึ้นตัวละครทั้งเต๋โอเอ๋วเองอ่ะเราจะให้เขาเผชิญหน้ากับโจทย์ก้อนอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้น
อืม อืม
พาเขาไปอยู่ในโจทย์ที่โกรธที่สุดดีใจที่สุดเสียใจที่สุดไม่พอใจที่สุด
ไม่ ไม่ไม่
Reaction เป็นแบบนี้มาทำตรงนี้กับเรา
ทำให้สองคนได้ปะทะกัน
ไม่
แล้วพอสองคนได้สื่อสารปะทะกันมันได้เห็นว่า
ไม่ ไม่
แค่คำคำเดียวเราถ่ายทอดอารมณ์ได้หลากหลายจังเลยนะ
ไม่ ไม่
อืม
ก็เลยทำให้เขาเห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนการแสดงออกเปลี่ยนคนเปลี่ยน อย่าไปยึดกับอะไรแบบเดิมๆคิดเรื่องให้จบถ้าคิดเรื่องได้แล้วยกมือกูถึงจะให้ค่อยเริ่มต้องคิดได้พร้อมกันทั้งสองคน
อืม
ให้ได้สิ่งที่เราต้องการ
ไปเลื่อนรถ ไป
ก็แค่จะไปเที่ยวด้วยกันมันไปไม่ได้หรอ
ไม่ใช่จะกลับบ้าน
เทคกับตรงนี้ ฟังเรื่องของอีกคนนึง
ก็แค่อยากไปเที่ยวด้วยมันไม่ได้เลยหรอ
แล้วมาจอดรถขวางทำไม
จะกลับไปไหน
กลับบ้านไปหาแม่ไปกินข้าวกับที่บ้าน
ก็คุยกันแล้วอ่ะ
คุยกันตอนไหนก็บอกแล้วว่าไม่ว่าง
ก็คุยกันแล้วว่าจะไปวันนี้ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ว่างวันนี้ก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ว่าง
มึงก็ไม่ต้องไปไหนมึงอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ไม่
ดูชีวิตจริงจังเลยวะ
แล้วคุณจะจอดรถไว้นี่ได้ยังไงมึงบ้าปะเนี่ย
ก็คุยกันแล้วอ่ะ
คุยอะไรก็คุยแล้วไงก็ใช่ไงเราคุยแล้วไงว่าไม่ว่างไง
Improvise มันคือการฟังและยอมรับไปด้วยกัน
เออ
คุยแล้วว่าไม่ว่าง
เนาะ ไม่งั้นเรื่องมันเดินต่อไม่ได้
ไม่ดื้อรถ ร้องไห้ทำไมอ่ะ ก็ไปไม่ได้ทำไม ไม่เอา ไม่เอาหยุด
น่ะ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 เริ่มมาละเริ่มมาละ
เลื่อนรถก่อน
จะเห็นถึงความดราม่า โอ้โอ้โอ้
ร้อง แล้วไปเที่ยวไป ไป
มันโอเคจริงหรือเปล่าตัวละครโอเคจริงนะ
ครู acting ต้องมีความแบบ นะต้องมีความแบบ keep calm นะอือหือ
ยอมรับทุกอย่างที่ตัวละครมันพูดออกมา
อะไรหยุดหยุดหยุด
ให้ตัวละครเขาทำงาน
หยุด
อืมอืม
อย่าเอาอีโก้ตัวเอง
หยุด
อืมอืมอืมเออชอบคำนี้ให้ตัวละครเขาทำงาน
เข้าไปเล่น
หยุดเลยพอแล้ว
อย่าให้อีโก้ตัวเองเอาลงไปในตัวละคร
ไปเก็บของที่บ้านไปเลยครับพี่หวัดดีแป๊บนึง
อืม
มาแป๊บเดียวนะ
โอ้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 
พัก relax เดินสะบัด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  ถ้าใครโดนแตะมือแพ้
ที่เขาต้องสะบัดสะบัดเพราะว่ามันจะต้องเอาอารมณ์ออกไปเนาะ
สามรอด โดดตบไปหนึ่ง
คือพอมันทำอะไรหนักๆมากอ่ะ
สองสามหนึ่ง สอง
ให้อารมณ์หนักมากมันต้องมีการปล่อยอารมณ์ออกไปนะฮะ
โดนเปล่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วมัน
ต่อไปคือหัว
ออกไปข้างนอกด้วยฉะนั้น
อีพี สอง
เอามันเข้ามาแล้วแล้วต้องเอาออกไปด้วยนะฮะ
หนึ่งสอง อีพี
กลับมาเป็นมนุษย์มนาเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้
หนึ่ง สองสาม
อะไรอย่างงี้
ที่จริง มองลงไปใน detail เล็กๆที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันมามันหลายครั้งมากมันเยอะมาก
เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียด มันต้องทำการบ้านเยอะมากนะในการแสดงอ่ะ เข้าใจเลย
เราทุกๆครั้งที่เราทำมันก็เป็นความทรงจำดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งที่เราเจอกัน
อืมอืมอืม อืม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 
คือจบ part แรกมาเรารู้อยู่แล้วว่า2คนนี้เขาต้องแยกกันเรียนคนละมหาลัยอะไรเงี้ยสังคมที่เขาเจอคนละแบบกันการโตขึ้นมาจากเด็กมัธยมโตขึ้นมาเรียนมหาลัยการที่เราโตขึ้นมันก็มีมุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปนิสัยที่เปลี่ยนไป อะไรบางอย่างที่มันเติบโตขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วตัวละครมันมองกันและกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมน่าสนใจมากแล้วถ่ายทำช่วงแบบก่อนที่จะเจอโควิดแล้วลอกสามอ่ะ
ก็สำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เนาะผมรู้สึกว่าคนจะดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากทั้งเต๋และโอเอ๋วและหมายความว่าเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ยหมายถึงทั้ง
เก่งมากที่ เออ อ่าฮะ
mood and tone หรือว่า
อืมอืม
background หรือว่ามุมมองที่พี่มีนเขาเลือกที่จะมาเล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ ก็รู้สึกว่ามันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 I Promise You the Moon นะครับ
พรุ่งนี้แล้วจะได้ดูกันนะจ๊ะ I Promise You the Moon นะครับ เก่งมากที่ทำจบก่อนได้ก่อนโควิดระลอก3นะฮะ เมียนพวกเราคงไม่ได้ดูกัน แล้วก็ชมทีมเบื้องหลังด้วยนะครับ เก่งมากเลยที่ทั้งตัดต่อแล้วก็ถ่ายออกมาได้งดงามอย่างนี้นะฮะ แหมมีช็อต by Sony ด้วยนะ โอเค เยี่ยมเลยมีสปอนเซอร์ด้วย ก็ขอให้โชคดีนะครับ กับแปลรักฉันหวังว่าพวกเราจะได้ดูซีรีส์มากคุณภาพแห่งปีนะฮะ ไม่แพ้กับซีซั่นแรกเลยนะครับ โอเค ถ้าใครที่อยากจะดู reaction ของ ซีรีส์นะครับ คงไม่ใช่ reaction น่าจะเป็นรีวิวมากกว่านะครับอ่ะใครอยากจะดูรีวิวนะครับของซีรีส์ ภาคที่ 2 นะฮะ part 2ก็อย่าลืมกดติดตาม Big NaPat Viral Story หรือช่อง NapatSL ด้วยนะครับ ผมก็จะมาพูดคุยหลังจากที่ดูซีรีส์จบแต่ละตอนเนาะนะฮะ ฝากช่องด้วยนะครับ แล้วขอให้ทุกคนสนุกกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 I Promise You the Moon นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ